สวัสดีค่ะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนำท่านผู้ชมรับชมการถ่ายทอดสด งานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ทำเนียบรัฐบาลค่ะ โดยวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นตัวแทนรัฐบาลและประสบกนิกรกล่าวถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะ
สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้คุณอารยาสุวิเศษศักดิ์และดิฉันนิสาการกีตะเมคินรับหน้าที่บรรยายภาคภาษาไทยโดยมีร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมยลาภเป็นผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษค่ะ
Television Pool of Thailand welcomes you to the live telecast of the grand reception on the auspicious occasion of the coronation anniversary of His Majesty the King, the fourth of May twenty twenty-three, to be held at the Government House. For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system on the thai news dot p r d dot go dot t h website and the Facebook N N T of the National News Bureau of Thailand. You can also listen to the live broadcast by Radio Thailand on F M eighty-eight and F M ninety-five point five megahertz.
ในช่วงนี้ขอนำคุณผู้ชมทุกท่านไปรับชมสารคดีวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนค่ะ
วันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ สี่ พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกวันบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติสืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การพระราชพิธีสำคัญในวันที่ สี่ พฤษภาคมประกอบด้วยพิธีสงฆ์พระมุรธาภิเษกพิธีถวายน้ำอภิเษก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์และได้มีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน จะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ปกครองราชอาณาจักรไทยโดยทศพิธราชธรรมจริยา นับเป็นวันมหามงคลของชาติ และวันบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์โดยสมบูรณ์ ตามโบราณราชประเพณี นับเนื่องแต่นั้นมาจึงกำหนดให้วันที่สี่พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันฉัตรมงคลในรัชกาลปัจจุบัน ที่มาของพระราชพิธีฉัตรมงคลนั้นแต่เดิมเป็นพิธีของเจ้าพนักงานในพระราชฐานที่มีหน้าที่รักษาเครื่องราชูปโภคและพระทวารประตูวังได้จัดการสมโภชสังเวยเครื่องราชูปโภคที่ตนรักษาทุกปีในเดือนหก จนกระทั่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์ ได้ทรงรับบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ต่อมามีพระราชดำริว่าวันบรมราชาภิเษกเป็นมหามงคลสมัยที่ควรแก่การเฉลิมฉลองในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน จึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการ และควรที่จะมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรให้เป็นสวัสดิมงคลแก่ราชสมบัติ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและพระราชทานชื่อว่าพระราชพิธีฉัตรมงคล พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์จึงทรงประกอบพระราชพิธีฉัตรมงคลเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกสืบมา ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และจัดงานพระราชพิธีฉัตรมงคลในวันที่ ห้า พฤษภาคมของทุกปีนอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรเพื่อให้ประชาชนเข้าถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชได้เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณสืบทอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อวันฉัตรมงคลเวียนมาบรรจบครบรอบปีจึงเป็นวันมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยจะได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติและปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้
มงคลถือเป็นวันที่ระลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับพระบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทยโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีค่ะ ซึ่งหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในปีถัดไปจะเรียกว่าวันฉัตรมงคลค่ะ
ซึ่งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกมีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีจนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อให้พระราชพิธีบรมราชาภิเษกมีขั้นตอนที่ถูกต้องสมบูรณ์และยึดถือเป็นระเบียบแบบแผนราชพิธีมีความถูกต้องและทรงต้องการให้ยึดถือเป็นระเบียบแบบแผนในรัชกาลต่อไปค่ะ
งานสโมสรสันนิบาตฉัตรมงคล เป็นการเชิญผู้มีเกียรติมาร่วมพิธีนะคะเชิญผู้ร่วมงานทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายต่างประเทศเช่นที่เคยเชิญในงานสโมสรสันนิบาตและเป็นการเชิญพร้อมคู่สมรสค่ะ
ซึ่งประกอบด้วยประธานองคมนตรี องคมนตรีและคู่สมรส อดีตนายกรัฐมนตรีและคู่สมรส ประธาน รองประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญและคู่สมรส คณะรัฐมนตรีและคู่สมรส ประธานคณะกรรมาธิการสามัญวุฒิสภาและคู่สมรส ข้าราชการการเมืองในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีและคู่สมรส หัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงหรือเทียบเท่าและคู่สมรส หัวหน้าส่วนราชการองค์กรตามรัฐธรรมนูญและคู่สมรส ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ประธานสภากรุงเทพมหานคร ปลัดกรุงเทพมหานครและคู่สมรส ผู้บริหารสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ระดับผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีขึ้นไปและคู่สมรส ข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจ คณะทูตานุทูต กงสุลกิตติมศักดิ์ กงสุลอาชีพ องค์การระหว่างประเทศและคู่สมรส และประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ประธานสมาคมธนาคารไทย ประธานสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย และคู่สมรสค่ะ
สำหรับการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะวันนี้มีการถ่ายทอดสดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ในขณะนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยาได้เดินทางมาถึงยังตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลแล้วค่ะ และได้กล่าวต้อนรับทักทายแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญเข้าร่วมงานด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะคะในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ก็จะเป็นตัวแทน รัฐบาลและก็ประสบกนิกรชาวไทยกล่าวถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ซึ่งในโอกาสนี้นะคะรัฐบาลจึงขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล ขอให้ทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานค่ะเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ
สำหรับการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลนั้นนะคะรัฐบาลได้จัดงานรัฐพิธีขึ้นในนามของประชาชนทุกหมู่เหล่าเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งงานสโมสรสันนิบาตนั้นหมายถึงงานชุมนุมใหญ่อย่างเป็นทางการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จัดขึ้นในนามของรัฐบาลค่ะ ซึ่งตามประเพณีแล้วรัฐบาลจะมีการจัดงานสโมสรสันนิบาตขึ้นปีละสองครั้งก็คืองานสโมสรสันนิบาตเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและงานสโมสรสันนิบาตเนื่องในวันฉัตรมงคลค่ะ
นอกจากนี้นะคะอาจจะมีการจัดงานสโมสรสันนิบาตในกรณีพิเศษอื่นๆเช่นงานสโมสรสันนิบาตเพื่อต้อนรับประมุขต่างประเทศในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรืองานสโมสรสันนิบาตเพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้รับรางวัลระดับนานาชาติเป็นต้นค่ะ
สำหรับการแต่งกายของผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ กำหนดให้ข้าราชการแต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ในขณะที่พลเรือนสุภาพบุรุษสวมชุดขอเฝ้าเต็มยศ ไว้ไทประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดหรือแบล็คไทนะคะ สุภาพสตรีนั้นสวมชุดไทยอมรินทร์หรือชุดไทยบรมพิมาน ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด และสำหรับชาวต่างประเทศก็สวมชุดประจำชาติค่ะหรือชุดราตรียาวประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดค่ะ นับเนื่องตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัตินะคะก็มีพระราชกรณียกิจ เพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการจิตอาสาพระราชทานนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและก็ทรงตระหนักถึงความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า จึงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อความวัฒนาผาสุกของปวงชนชาวไทยและความเจริญก้าวหน้าของชาติบ้านเมืองสืบไป ดังพระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและเพื่อเสริมความสามัคคีสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติค่ะ
ซึ่งกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานนะคะแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันคือจิตอาสาพัฒนาจิตอาสาภัยพิบัติและจิตอาสาเฉพาะนะคะซึ่งเป็นกิจจิตอาสานะคะเฉพาะใจนะคะเฉพาะกิจด้วยนะคะปัจจุบันค่ะการจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริได้ดำเนินการไปแล้วในพื้นที่แหล่งชุมชนต่างๆทั่วประเทศ โดยกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเช่นการพัฒนาภูมิทัศน์สองฝั่งคลองการขุดลอกคูคลองกำจัดผักตบชวาการปรับภูมิทัศน์บริเวณถนนสาธารณะการทำความสะอาดเก็บขยะตัดกิ่งไม้ ถางหญ้าเพื่อความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยโครงการจิตอาสาที่สำคัญได้แก่โครงการจิตอาสาพัฒนาคลองเปรมประชากรโครงการจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่าโครงการท่อลอดถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ในด้านสังคมสงเคราะห์นั้นนะคะ ในลำดับนี้ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้เดินขึ้นบนเวทีนะคะ ถวายคำนับพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพและถวายคำนับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีลงจากเวที กลับมาอย่างแท่นกล่าว เพื่อจะกล่าวถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในนามของคณะรัฐมนตรี คู่สมรส คณะทูตานุทูตข้าราชการ และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า มีความปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในอภิลักขิตสมัย วันฉัตรมงคล ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกในวันนี้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงพระเมตตาทำนุบำรุงไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อความผาสุกของปวงประชา และความวัฒนาสถาพรของประเทศ สมดังพระปฐมบรมราชโองการ ที่ได้พระราชทานอารักขาแก่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ด้วยพระราชปณิธานที่มั่นคงแน่วแน่ และน้ำพระหฤทัยที่เปี่ยมล้น ด้วยความห่วงใยในความทุกข์ร้อนของปวงประชา และพระราชทานความช่วยเหลือเอื้ออาทรเสมอมา อีกทั้งพระราชทานแนวทางการดำรงชีวิตแก่พระสงฆ์นิกร ซึ่งก่อให้เกิดขวัญกำลังใจและสติปัญญา ในการก้าวผ่านทุกภัยต่างๆ พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นี้ ประทับตราตรึงอยู่ในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และจักเทิดทูนไว้เหนือเศียรเกล้าตลอดไป ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญพระลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระบารมีแผ่ไพศาลไปทั่วที่สานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของเหล่าพระสงฆ์นิกร ตราบกาลนิรันดร ในโอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำผู้มีเกียรติที่มาในงานสโมสรสันนิบาตแห่งนี้ ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถวายพระพรชัยมงคลแล้วก็ได้เชิญชวนแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
สำหรับการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ รัฐบาลได้จัดงานขึ้นในนามของประชาชนทุกหมู่เหล่าเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถือเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ประสบกนิกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตลอดไปค่ะ
ดังพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมที่ได้พระราชทานไว้เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับการถ่ายทอดสดการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ หมดเวลาลงแล้วนะคะ ในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ต้องขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ